คลิปนี้เราก็จะมาสรุปเหตุการณ์สั้นๆที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนะคะ ผลการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐ 2 คนสุดท้ายที่รัฐจอร์เจีย เหตุการณ์ชุลมุนที่กรุงวอชิงตันดีซี โจไบเดนได้รับการรับรองจากสภาสหรัฐอย่างเป็นทางการในเมื่อวานให้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ และในคลิปนี้เราก็จะมาสรุปแผนการขึ้นภาษีของโจไบเดนนะคะที่หลายคนถามเข้ามา รวมถึง stimulus check 2,000 เหรียญรอบที่ 3 ที่เดโมแครตได้ให้สัญญาไว้ Elon Musk ได้ก้าวขึ้นมาเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแล้วนะคะ อย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากกว่า 185,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งมากกว่ามหาเศรษฐีอันดับ 2 ของโลกอย่าง Jeff Bezo เพียง 1,000 ล้านเหรียญเท่านั้น สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านทุกเชื้อชาติ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายงานข่าวอเมริกา และ UPDATE Stimulus Check 3 ประจำวันที่ 7 มกราคมค่ะ เช่นเคยนะคะ ใครเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ด้านล่างให้เป็นสีฟ้า ช่วยให้กำลังใจกันด้วยนะคะ และหากใครเห็นว่าช่องนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนะคะ ลีก็จะมาสรุปอย่างย่อที่สุดให้ฟัง ผลการเลือกตั้งของรัฐจอร์เจียนะคะ ออกมาแล้วว่าตัวแทนจากพรรคเดโมแครตทั้งสองคนก็ได้คว้าชัยชนะไปนะคะทำให้เดโมแครตนั้นได้ครองวุฒิสภาด้วยเสียงข้างมาก ส่งผลให้เดโมแครตนะคะตอนนี้ได้ครองทั้งสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ วุฒิสภาสหรัฐ และประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งก็จะนำโดยแนนซี่เพโลซีจากสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ชัคชูเมอร์ ผู้นำเสียงข้างมากจากวุฒิสภาสหรัฐ และโจไบเดนที่กำลังจะก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ส่งผลให้นะคะ อาจจะมี stimulus check 2,000 เหรียญตามมาในไม่ช้า เพราะตอนที่ทางเดโมแครตหาเสียงที่รัฐจอร์เจีย ทางโจไบเดนได้ให้สัญญาว่า หากคุณโหวตให้ 2 ตัวแทนจากเดโมแครตได้รับชนะการเลือกตั้งวุฒิสภาในครั้งนี้ เงิน 2,000 เหรียญ stimulus check ก็จะมาแน่นอน และผลก็ออกมานะคะว่า 2 ตัวแทนจากเดโมแครตชนะ และเดโมแครตก็ได้เสียงข้างมากในวุฒิสภาไปครอง หลายฝ่ายก็หวังว่าเงิน 2,000 เหรียญนั้นจะตามมาแน่นอน แต่จะช้าเร็วแค่ไหนเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะคะ นอกจากเงิน 2,000 เหรียญที่เราจะได้รับ สิ่งที่อาจจะตามมาในไม่ช้าก็คือ การขึ้นภาษีต่างๆ ที่โจไบเดนได้ให้สัญญาไว้ และด้วยทั้งสภาล่างและก็สภาสูงสหรัฐตอนนี้ มีการคุมทั้งหมดโดยเดโมแครตอาจจะทำให้การผ่านอนุมัตินโยบายต่างๆ เหล่านี้ผ่านออกมาได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปย่อๆให้ฟังว่าจะมีภาษีส่วนไหนอะไรขึ้นบ้าง แบบย่อๆนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการเพิ่มเพดานการเสียภาษีสำหรับกลุ่มคนที่ทำรายได้สูงที่สุด สำหรับคนที่ทำรายได้มากกว่า 400,000 เหรียญต่อปี จากที่เคยเก็บภาษีสำหรับกลุ่มคนนี้นะคะ สูงสุดอยู่ที่ 37% จะเพิ่มเป็น 39.6% นั่นก็หมายถึงรายได้ปกตินะคะที่ได้รับจากงานประจำหรือว่าอาชีพของคุณ ส่วน Capital Gain Tax หรือเงินปันผลต่างๆ ที่เป็นรายได้จากการลงทุนอย่างเช่น รายได้จากตลาดหุ้น กองทุนหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ ที่สำหรับคนที่ทำรายได้มากนะคะ จากการลงทุนตอนนี้ต้องเสียภาษีอยู่ที่ 23.8% จะมีการเพิ่มภาษีส่วนนี้เป็น 39.6% สำหรับกลุ่มคนที่มี Capital Gain หรือรายได้จากการลงทุนเกินกว่า 1 ล้านเหรียญสหรัฐ บวกกับ Net Investment Income Tax นะคะที่ต้องเสียอยู่แล้ว 3.8% การเก็บภาษีสูงสุดจาก Capital Gain จะเพิ่มขึ้นทั้งหมดเป็น 43.4% หรือเกือบเท่าตัวของ 23.8% ที่เก็บอยู่ในตอนนี้ นี่ก็เป็นข้อมูลสำหรับนักลงทุนทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะในตลาดหุ้นหรือตลาดอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกา เราไปต่อกันที่ภาษีภาคเอกชน จากที่เคยเก็บอยู่ตอนนี้ 21% จะขึ้นเป็น 28% และภาคเอกชนที่ทำรายได้มากกว่า 100 ล้านเหรียญต่อปี จะกำหนดภาษีขั้นต่ำอยู่ที่ 15%นะคะ ถึงแม้ว่าบริษัทเหล่านี้จะไม่เสีย Federal Income Tax ก็ตาม บริษัทที่ไม่ได้เสีย Federal Income Tax ในปีที่ผ่านมา และมีรายได้มากนะคะ ยกตัวอย่างได้แก่บริษัท Amazon และ Netflix เป็นต้น นอกจากนั้นก็จะมีการขึ้นภาษี GILTI นะคะ หรือภาษีรายได้จากต่างประเทศ จาก 10.5% เป็นเท่าตัว 21% ไปต่อที่ภาษี Social Security นะคะ ที่ตอนนี้มีการหักอยู่ที่ 12.4% โดยพนักงานลูกจ้างจ่าย 6.2% หักอัตโนมัติจากเช็ค และเจ้านายหรือว่าเจ้าของกิจการจ่ายอีก 6.2%โดยจำกัดการหักภาษีรายได้ส่วนนี้สูงสุดอยู่ที่รายได้ 137,000 เหรียญต่อปี สำหรับ plan ของโจไบเดนนะคะ คนที่ทำรายได้ระหว่าง 137,000 เหรียญถึง 400,000 เหรียญต่อปี จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการจ่าย payroll tax ส่วนนี้ ส่วนคนที่ทำรายได้มากกว่า 400,000 เหรียญต่อปี ทุกๆ เพนนีที่เกินออกมาจาก 400,000 เหรียญจะต้องจ่าย payroll tax 12.4% นะคะ เพิ่มเติมจาก federal state และก็ local tax ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แผนการขึ้นภาษีของโจไบเดนคาดว่าจะเพิ่มรายได้ให้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนเงินมากกว่า 3.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐในระยะเวลา 10 ปี สรุปอีกทีนะคะสำหรับคนที่มีรายได้อยู่ใน tax bracket ที่สูงที่สุด คุณจะเสียภาษีรายได้ส่วนบุคคลอยู่ที่ 39.6% บวกกับ payroll tax 12.4% รวมกันทั้งหมดเป็น 52% และก็ขึ้นอยู่กับรัฐของคุณนะคะ เมืองที่คุณอยู่จะมี state tax local tax เพิ่มเติมอีก บางที่สูงบางที่ก็ต่ำนะคะ ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติคุณอาศัยอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียทำรายได้ 400,000 เหรียญต่อปี State Tax ที่คุณจะต้องจ่ายก็คือ 11.3% บวกกับ 52% ที่คุณจะต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะ ก็จะกลายเป็น 63% แต่ก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่า อันนี้สำหรับกรณี คนที่มีรายได้อยู่ใน tax bracket ที่สูงสุดเท่านั้น คนที่ทำรายได้มากขนาดนั้นต่อปี ด้วยความรู้ความสามารถของตัวเอง กลับต้องมาโดนหักเงินรายได้เกินครึ่งนะคะ ของตัวเอง เพื่อจ่ายให้แก่รัฐบาล คำถามในวันนี้นะคะ ทุกคนคิดว่าแฟร์หรือไม่ บางคนก็บอกว่าสมเหตุสมผลที่คนรวยจะต้องจ่ายภาษีเยอะๆ เพื่อเอามาช่วยคนจน บางคนก็ไม่เห็นด้วย คิดว่าเป็นการเอาเปรียบคนรวยเกินไป มองว่าไม่ยุติธรรม ใครมีความสามารถแค่ไหนก็ควรได้รับผลประโยชน์จากเงินที่ตัวเองนั้นหามาได้ แล้วคุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร ช่วยกันพิมพ์เยอะๆนะคะที่คอมเมนต์ด้านล่าง คลิปนี้ก็มีตัวเลขเยอะแยะไปหมด หวังว่าทุกคนจะไม่สับสนกันนะคะ และหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ เช่นเคย ช่วยกดปุ่มไลค์แล้วก็กดแชร์ รวมถึงพิมพ์คอมเมนต์ตอบคำถามของลีได้ที่ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย